สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับ ร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ มารุช็อปนะครับ ใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆ สามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ อย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับโอเคนะครับผมก็คลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดหานะครับตัวดาเคนนะครับกับตัวไมกี้นะครับเพราะว่าตู้คู่เทพที่เราต้องการจริงๆเนี่ยมาแล้วนะเพราะว่า collabo นี้เนาะ ไมกี้เนี่ยกับทาเคมิจิเนี่ยตัวทาเคมิจิไม่ค่อยเท่าไหร่จะสนใจแค่2ตัวนี้กันนะครับซึ่งสองตัวนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาเป็นตู้ไมกี้คู่กับริวงูจิเคนนะครับก็คือมันจิโร่เนาะเป็นเพิ่มโอกาสนะแล้วก็จะเป็นเกียร์ ธงแล้วก็สร้อยนะเผื่อใครสนใจนะฮะอันนี้ก็อยู่กันใน ID เพื่อนฝากเล่นนะฮะที่เผลอใช้รูบี้เปิดตัวไปนะก็เสียดายอยู่เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาล่ามันจิโร่กันต่อนะครับผม อ่ะโอเคนะครับก็ต้องขอโทษนะครับสำหรับร้านเติมเกมด้วยเนาะเพราะว่ามีคนเติมเกมร้านที่ผมโปรโมทเนาะก็มีการเติมล่าช้าเนาะเดี๋ยวผมจะพยายามคุยกับเจ้าของร้านให้นะครับต้องขอโทษนะที่นี่นะคนที่ใช้งานบริการแล้วถ้าเติมช้าต้องขอโทษด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวไว้ผมจะคุยกับเจ้าของร้านให้นะครับให้เขาเติมให้รวดเร็วหน่อยว่าสาเหตุมันมาจากอะไรนะครับผมนะโอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาเปิดกันสัก2 ID นะครับผมนะเดี๋ยวจัดกันหลาย ID นะเพราะว่าเรารอตู้นี้กันมาต้องนานเนาะเดี๋ยวมาจัดกันนะโอเคนะครับ45ใบนะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจิโร่จะออกหรือเปล่านะ สำหรับ ID เพื่อนฝากเล่นนะเสียดายมากนะครับใช้ไปต้อง 2,000 กว่าบี้นะ กล่องการันตีกล่องแรกนะครับไม่ได้มันจิโร่นะฮะ โอ้โห มาถึงก็อลิสแล้วนะฮะจะเอามันจิโร่ยังไงก่อนเนี่ย อ่ะต่อนะครับผมนะมันจิโร่นะ มันจิโร่มาออกมา มันจิโร่ มันจิโร่ปึ๊บโอ้โหตายละอันนี้เพิ่งบัฟมาเลยนะ10 โมงเนี่ยผมเข้ามาเลยนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าจะอะไรเนี่ยออกหรือว่าก็ไม่รู้นะ อันนี้รีบเข้ามาเลยนะครับเนี่ย มันจิโร่มา มันจิโร่ปึ๊บ อุ้ย ทำไมมันค้างวะมันจิโร่ออกปะเนี่ยโอ้โห ผมว่ามันจิโร่ออกชัวร์เลยมันค้างอ่ะ ไม่เกี่ยวละอันนี้ไปเรื่อยละ โอ้ค้างเลยเมื่อกี้นะครับน่าจะเห็นเนาะแบบสว่างค้างไปเลยอะครับ โอเคเดี๋ยวมาต่อกันนะครับผม มา ปึ๊บ ลีโอนาร์ดรถไฟ อันนี้ได้อยู่นะครับเป็นตัวบินนะเผื่อใครแบบเริ่มเล่นใหม่นะเอาไปบินตีป้อม ได้อยู่นะครับเพราะว่าการบินเนี่ยบางคนไม่ได้คือไม่ได้นะครับมาปุ๊บ โอ้ซูเปอร์ลีโอนาร์ดมาทำไมเนี่ย ต่อนะครับ4รอบสุดท้ายโอ้จะได้ไหมเนี่ยมันจิโร่นะ ขอให้ออกนะ ID นี้ผมอยากได้มากเลยอ่ะคือผมเสียดายที่ผมพลาด เอารูบี้ไปเปิดนะฮะซึ่งก็ยังไม่ได้นะ อะไรวะ เอารูบี้ไปเปิด 2,000 กว่าไม่ออกเลยมาจิโร่นะครับสำหรับ ID เพื่อนฝากเล่นเนาะ ก็ไม่ได้นะมาเปิดเนี่ย มาเปิดตั๋วก็ไม่ได้นะครับผมเนี่ย โอ้8 ดาวมันจิโร่ โอ้ขอบคุณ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 จริงๆครับ5ใบมาจิโร่ออกอ่ะ โอ้ขอบคุณเลยนะครับผม โอ้โห โอ้โหจริงนะ5ใบครับผม5ใบ5ใบสุดท้ายอ่ะโอ้โหช่วยชีวิตจัดนะครับคือผมแบบ ถ้าใครติดตาม ID นี้เนาะก็ผมได้ขอโทษไปแล้วเนาะเรื่องการใช้รูบี้เนาะเป็น ID เพื่อนฝากเล่นเพื่อนให้ผมมาเล่นเนาะก็เผยใช้รูบี้ไปเพื่อหามันจิโร่นะครับในที่สุดก็ได้มาเป็นที่ครอบครองแล้วนะครับผมนะเอาโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อนะครับโอ้โหสุดยอดมากเลยอ่ะ นะเดี๋ยวผมต้องมาปั้นเล่นแน่นอนนะครับผมนะก็เดี๋ยวผมน่าจะเก็บรูบี้ต่อนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับก็ได้มาจิโร่มาแล้วนะครับเดี๋ยวไปเปิดกันต่อนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมนะก็มาอยู่กันอีก ID หนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็น ID ป้ายเหลืองอะไรก็ไม่รู้นะครับผมแอบเล่นเยอะไปหมดแล้วตอนนี้ <laughs> นะก็ เดี๋ยวมาเปิดหากันต่อนะครับโอ้โหเมื่อกี้มันจิโร่ออก5ตัวใบสุดท้ายนะซึ่ง ID นี้ จะยอมเขาไม่ได้นะ มาเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ50ใบ นะดูดีว่ามันจิโร่จะออกไหมนะครับผมสำหรับ ID นี้นะ50ใบ50ใบนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้มันจิโร่หรือเปล่ามา ออกมันจิโร่มานะครับโอ้โหเมื่อกี้ถือว่า mission นะ โอ้ machine นะ ไม่รู้ว่าแบบมันเป็นช่วงจังหวะพอดีหรือเปล่า5ใบสุดท้ายจะหมดความหวังแล้วนะครับมันจิโร่ออกนะ เสียดายเลยเสียดายเพชร 2,000 ไม่น่าใช้เลยครับผมพลาดจริงนะแต่ใช้ไปแล้วอะนะครับผมก็เสียดายอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยยังได้เนาะได้มาแล้วได้มาแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวผมค่อยไปปั้นหลังไมค์อ่ะโอเคนะครับผมขออนุญาตนะค้างนิดนึงนะฮะ ขออภัยนะครับโอ้โหปุโรหิต เฮ้ยตายแล้วนะฮะ8ดาวไม่มาเลยนะฮะ มันจิโร่จะออกหรือเปล่าเนี่ยมันจิโร่ เฮ้ยโอ้โหนี่ตัวซ้ำ ตัวซ้ำอ่ะ โอ้โหมันจิโร่ผมไม่ได้นะต้องมานะ มันจิโร่มามันจิโร่ปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ย คือตู้บักหรือเปล่าครับทุกคนต้องรีบมาเปิดและตู้บักหรือเปล่า โอ้โห ตู้บักหรือเปล่าครับผมถามจริง อันนี้ตู้บักหรือเปล่าเนี่ย งงฮะมันจิโร่ออกเวอร์เกิน <laughs> ตู้บักปะเนี่ยนะครับผมเอาเปิด2 ID ติดแล้วนะอันนี้หมดไป20ใบเองอะ ตายแล้ว นะฮะ ตู้บักหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันจิโร่ออกรัวๆเลยนะโอเคนะโอเคผมดีใจนะดีใจที่ได้นะครับผมนะ นะ อันนี้ดีใจจริงนะเนี่ย โอ้โหแล้วมันจิโร่ออกครับทุกคนจบเลย จบจริงนะอันนี้คือจบจริง จบแบบจบจัดนะครับผมมันจิโร่ออกนะครับผมสุดยอดนะ ยอดจริงนะครับผมอ่ะโอเคนะครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อนะโอ้โหออกดีขนาดนี้เดี๋ยวเปิดต่อแล้วนะครับผมไปลุยกันดีกว่า อ่ะโอเคนะครับผมเนาะอันนี้อยู่กันใน ID คาราเมลนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาเปิดหากันโอ้โหมันจิโร่ออกดีไปไหนอะนะ2 ID ติดแล้วนะครับอันนี้อยู่กันใน ID คาราเมลคาราเมลนะครับเดี๋ยวมาดูว่ามันจิโร่จะออกหรือเปล่านะ คือตกใจจริงนะผมเปิด2 ID ได้2 ID ติดเลยอะ ID แรกเนาะเพื่อนฝากเล่น5ตัวสุดท้าย ID 2 25ใบ30ใบมั้งน่ะ มันจิโร่ออกครับ อันนี้เริ่มแปลกนะฮะ เดี๋ยวก็ดีออกก็ดีนะออกก็ดีครับผมนะมันจิโร่ออกนะโอเคครับผมมา ปึ๊บโอ้โหตัมปี้มาทำไมอ่ะไม่อยากได้ครับผม มา มันจิโร่มา มันจิโร่มาลูกมันจิโร่มาปึ๊บ โอ้โหแม่มดฝึกหัดนะฮะ ดูซิว่ามันจิโร่จะออกไหมนะครับผม มา ปึ๊บ เฮ้ยเอา อะไรอะค้าง โอ้โหไม้รักษาการโอ้โหไม่เห็นนึกว่ามันจิโร่นะ ไมกี้มาโอ้มันจิโร่ออกทีจัดนะครับผม ปึ๊บ3รอบสุดท้ายนะครับผมมา ปึ๊บ กระบองเพชร2รอบสุดท้ายอย่าเพิ่งหมดหวังครับ5ตัวเมื่อกี้ยังได้เลยนะฮะไอดีแรกนะ หมดหวังไม่ได้ครับผม มาปึ๊บ โอ้ย8ดาวมันออกเยอะเนาะแต่มันไม่ใช่มันจิโร่อ่ะปึ๊บ เรียบร้อยครับผมไอดีนี้นะไม่ได้นะ ผมลืมรับตั๋วตรงนี้ด้วยว่ะเสียดายว่ะรับไปยังรับไปแล้วเนาะโอ้รับไปแล้ว โอเคนะครับผมก็ไอดีคาราเมลก็ยังเกลืออยู่นะครับไปต่ออีกไอดีนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับผมอันนี้อยู่กันใน ID โคตรแสงนะฮะ ผมเล่นหลาย ID อยู่เหมือนกันนะครับก็ยังเล่นอยู่มี50ใบอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเฮ้ยมันจิโร่จะออกไหม แต่ผมสังเกตนะว่าตัว8ดาวออกดีนะมันจะมีอ่ะช่วงแรก7 ดาวเนาะแล้วต่อมาก็จะ8ดาวมาแล้วเมื่อกี้นะ โคนี่บิดลูกโป่งครับอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันนะครับผมนะมา5ใบครับผมมาลุย ปึ๊บอะไรปึ๊บ ฮันนี่เดี๋ยวออกมาทีก่อนดิ เริ่มแปลกๆนะไมกี้มันจิโร่ โอ้โหยุคหินมาทำไมมันจิโร่ มายากล เอาตู้ล่างสัก2ใบไป2รอบปึ๊บ ปึ๊บโอ้โหสิงโตล่าเริง แหมไม่อยากได้เลยแต่ใช้ได้อยู่ครับสิงโตไปตู้บนดีกว่าไมกี้ มาปึ๊บ ไม่ออกครับผมนะ มา ไมกี้โอ้มันเปโล ไมกี้ เอ้ย เงียบเลย อะไรครับเนี่ยโอ้โหมา2 ID แรกที่เหลือเงียบหมดเลยอ่ะเดี๋ยวไปต่อกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมอันนี้เราอยู่กันใน ID สปอนเซอร์นะครับผมนะสมัยก่อนนะสปอนเซอร์ให้มานะครับผมก็เดี๋ยวเรามาสานต่อกันดีกว่านะครับว่า ID สปอนเซอร์มีตั๋วกี่ใบนะครับว่าจะเปิดได้หรือเปล่านะ26 ใบโอ้โหมันน้อยเหลือเกินล่ะ ผมอาจจะไม่ได้ดองหรือเปล่า ID นี้ไม่เป็นไร26 ใบผมก็จะเปิดนะครับผมลุย let's go นะฮะไป มา ปึ๊บ โอ้โห มันจิโร่นะมานะลูกนะID นี้พอมีเกียร์อยู่นะแต่ก็มีเกียร์ไม่ค่อยเยอะส่วนใหญ่จะเป็นคริสต์มาสนะเพราะว่า ID นี้เล่นช่วงคริสต์มาสปีที่แล้วนะครับ มันจิโร่ปึ๊บ โอ้มันจิโร่ลูกมันจิโร่ มันจิโร่มา มันจิโร่มามันจิโร่มามันจิโร่มา ปึ้ม โอ้โหผมว่าเขาปล่อยช่วงแรกหรือเปล่าอ่ะ เกมปล่อยช่วงแรกปะเนี่ย ไม่มาเลยฮะ ปึ๊บ เฮ้ย หายเงียบเลยครับมันจิโร่ มันจิโร่ผมหายเงียบเลยกิ๊บเลยครับผมนะโอเคนะครับผมก็อยู่กันใน ID สุดท้ายนะครับอันนี้ก็จะเป็น ID สมัยผมเล่นแต่ก่อนเนาะก็เดี๋ยวเรามาจับกันนะครับมาดูว่ามีกี่ใบ50ใบ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจิโร่จะออกหรือเปล่า โอ้เดี๋ยวมาดูกันนะคือ2 ID แรกประเดิมมาดี ID ที่เหลืออะไรก็ไม่รู้เอามา ปึ๊บ โอ้โหมายากลมาทำไมครับมายากล ไม่ต้องการเลย มา มา ตัวอะไรมันจิโร่ปึ๊บ โอ้โหตอไม้ ท้อเลยครับตอไม้ มันจิโร่ เฮ้ยทำไม7ดาวออกเยอะจังอะเปิดผิดตู้หรือเปล่าเนี่ยเอ้ยแต่ดาเคนไม่ออกเลยเนาะ เนี่ยเรา8ดาวมาแล้วแต่เราเปิดไม่ได้ดาเคนเลยทุกคนนะฮะ โอ้โห8ดาวอันต้าออกดีเนาะเอามา4รอบสุดท้ายครับ มันจิโร่แต่ผมอยากได้มันจิโร่มากกว่าตัวดาเคนเนาะตัวเคนอะนะ เรียวงูจิเคน เฮ้ย ออกเหมือนกันนะทำเล่นไปนะครับ เอาไอดีนี้มีมันจิโร่ใช้แล้วว่ะ เฮ้ยเอาไม่ออกง่ายอะต้องรีบไปเปิดกันนะทุกคนนะใครดูคลิปนี้นะครับรีบไปเปิดกันนะฮะออกขนาดนี้นะ <laughs> รีบไปเปิดกันนะครับผมนะโอเคนะคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับก็โอ้มันจิโร่ออกเยอะมากอ่ะอย่าลืมไปเปิดกันนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ